ช่วงเวลาขาขึ้นของ KSR110 ผู้จุดกระแสรถมินิไบค์ในไทย เรื่องนี้เกิดจากผมเห็นตารางผ่อนของ KSR ตัวที่เป็น Gen 2 แล้วกันที่มันเป็นช่วงแบบ peak พอดีเลยว่า ราคามันสูงพอสมควรเลย ซึ่งต้องย้อนกลับไปก่อน KSR รุ่นแรกอะ Gen แรกจะเป็นไฟหน้าเหลี่ยมใช่ไหมไอ้รุ่นนั้นอะเปิดตัวในปีพศ 2548 กับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 53,000 บาทถ้วน ตอนแรกอะกระแสมันไม่ได้ก็ขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายกระแสมันเกิดขึ้นมา มีการปรับโฉมก็เป็นโฉม 2 ใช่ไหมแล้วตอนนั้นมันก็ peak แล้วล่ะ ราคาของเขาอยู่ที่ 62,500 บาท ตัวธรรมดาไม่ใช่ตัวโปรนะ ถือว่าราคาแบบโดดจากตัวแรกมาเป็นแบบเป็นหมื่นเลย ซึ่งพวกอุปกรณ์ต่างๆอ่ะเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ชุด fairing ใหม่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันพูดได้ว่าไอ้ราคา 62,000อ่ะ
มันแพงเพราะอะไร เนื่องจากโช้คหน้าก็เป็นแบบ upside down เหมือนเดิม
ก็พอพูดได้อะแต่พออุปกรณ์อะมันแทบไม่ได้เปลี่ยนเลยยังเหมือนเดิมอยู่เรือนไมล์อาจจะมีการปรับชุด fairing ใหม่ใช่ไหมเรือนไมล์ใหม่ แต่ก็ยังมีความดิบอยู่เหมือนเดิมระบบการสะเทือนข้างหน้าเป็น upside down ก็ยังเหมือนเดิมโช้คหลังก็เป็นโช้คเดี่ยวตัวเดิมรุ่นเดิม เครื่องยนต์ก็บล็อกเดิม มันแพงขึ้นเพราะอะไร อันนี้งงอยู่เหมือนกันแต่ตอนนั้นพูดเลยว่ามันขาขึ้นของเขาเนาะอาจจะแบบตั้งได้แบบได้ตามใจอีกเล็กน้อยแล้วกัน จนสุดท้ายในช่วงประมาณปีพศ 2556 เกิดคู่แข่งขึ้นมาคือ msx125 รุ่นนี้ เรียกได้ว่ามาฆ่าตายเลย Honda ตั้งราคา msx125 มาอยู่ที่ 68,000 9,000 บาท ซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันแพงกว่า แต่แพงกว่าอยู่ประมาณ 6-7,000 บาทเพียงเท่านั้นนะสำหรับราคาประกาศออกมาจำหน่ายนะ ซึ่ง NFX ใหม่กว่า เกียร์ 5 สปีดเป็น Upside Down เหมือนกัน รูปทรงก็คือถูกใจมันใหม่กว่า ความสดความใหม่มันใหม่กว่า เรือนไมล์เป็นดิจิตอลด้วย ไม่ต้องแบบมาลุ้นก๊อก 1ก๊อก 2 ขับสบายกว่า เครื่องมีกำลังมากกว่า เรียกได้ว่าทาง Honda ออกมาฆ่า KSR ตายสนิทเลย ตรงนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ชวนให้คิดแล้วกันว่า เฮ้ย ก็รุ่นแรกอ่ะ ของก็คล้ายๆกันอ่ะ ขายอยู่ 52,000 ผ่านมาไม่กี่ปีทำไมราคาพี่กระโดดไปแบบ 63,000อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะทั้งที่แบบอุปกรณ์ก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วกันเอามาแซวกันสนุกๆเพราะเขาเลิกขายไปแล้ว